น้องเอี้ยงซุ้มอินทรีดำสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ มาชมในทีมชุดที่2หรือว่าชุด B ระหว่างกองทัพภาคที่2ในฝั่ง <coughs> อุ้ยขอไป ในฝั่งผู้บรรยายครับกับกองทัพภาคที่4ในชุดสีฟ้าฝั่งตรงข้าม เอาแต้มแรกจะเป็นของใครเริ่มเกมมาเปิดแล้วจะฟอร์มชงลูกนี้ห่างนิดนึงเตะล็อกแต้มยังเกี่ยวได้อยู่ครับทัพภาค4มาดีจริงๆครับ แต่ว่าจังหวะเตะลูกนี้โอ้ไม่ข้ามครับ โอ้ยืนเกี่ยวสบายๆเลยนะครับ คุณภูวนนท์สวัสดีครับ มาดูฮะเจ้ากล้องเสิร์ฟลูกแรก โอ้ออกหลังไปครับ นี่ก็ หมายเลข16กับหมายเลข10เจ้ากล้อง ทบเจ้าฟอร์ม ทบนี่ก็เดินสายเลยนะครับเดินสายแข่ง เรียกว่าเกือบทั่วประเทศนะฮะ ช่องขวาเปิดนิ่งๆครับ โอ้เตะคอมบอกล็อกแต้มเรียบร้อย นั่นน่ะ โพกหัวนะปลายสุริยนต์ทัพภาคหนึ่ง ปลายโบปักอะไร ดังๆอยู่ทัพภาคหนึ่งทั้งนั้น
มันมีกี่เรื่องแปด
แปดกลุ่ม นี่เขาแบ่งอย่างนี้เนี่ยจาก แต่ก่อนมัน4กองทัพใช่ไหมตอนนี้เขาเพิ่มไงก็คือว่าเราก็จำง่ายๆไง เขาอย่างกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือทัพภาค1 2 3 4เนี่ยกลุ่ม1 2 3 4ก็มากลุ่ม5ก็จะเป็น รบพิเศษของจาหนุ่มอ่ะลพบุรีแล้วก็กลุ่มนี้ก็จะรวมกันอะไรบ้างอะไรบ้างกลุ่ม7กลุ่ม8เขาก็เลยแบ่งเป็นสาย A สาย B เนี่ยสายเนี้ย4กลุ่มสายโน้น4กลุ่มหา1 2พรุ่งนี้ตัดเชือก ครับพี่ทรงวุฒิสวัสดีครับ แต้มตัวนี้อยู่ที่3เท่า ช่องขวาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ชงย้อนกลับไปได้ไหมเรียบร้อยครับ โอ้โหขนาดเปิดออกไปด้านข้างเยอะเลยนะครับแต่เจ้ากล้องยังตามไปชงกลับมาได้ เคาะเบาๆเปิดไม่อยู่เนี่ยแหละครับ สังเกตหลายครั้งนะฮะแต่ก็พอเสิร์ฟแรงๆนี่ขึ้นลูกกันสบายๆครับพอเคาะไปเบาๆนี่ เปิดกันไม่ขึ้นนะครับมันเหมือนมันหมดแรงประมาณนั้นนะฮะ แต้มตัวนี้อยู่ที่3-5ทัพภาค 4ยังตามอยู่นะครับ ช่องซ้ายโอ้อาแล้วครับตีมาที่เจ้าฟอร์ม ลูกนี้เป็นแต้มครับ แต้มอยู่ที่5-4นำอยู่1แต้ม ลูกนี้เปิดไม่ดีโอ้พยายามจะตักขึ้นมาแต่ว่าไม่ทันครับ เป็นแต้มของทัพภาค2แต้มอยู่ที่4-6มาที่หน้าขวายังได้อยู่ครับเจ้าฟอร์มชงสวมหัวเตะทัดบล็อกออกไปครับ เซตแรกทีม2ละฮะเข้าซ้ายยังได้อยู่ครับ โอ้แต่ว่าลูกเตะลูกนี้ไม่ข้ามเป็นแต้มของทัพภาค2แต้มตัวนี้ตามอยู่4-8ครับทัพภาค4จี้ไปที่หน้าขวาเอาเลยครับชงไปจากท้ายคอร์ดลูกนี้โอ้ดูฮะเตะบิดฉีกออกหน้าซ้าย ล็อกแต้มสวยงามครับ แต้มอยู่ที่9-4แล้วลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับทัพภาค4โอ้แต่หยอดเบาๆก็ยังติดบล็อกครับดูฮะทัพภาค4ตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับ ทัพภาค2นะขออภัยทัพภาค2ครับ ขนาดลูกหยอดยังบล็อกได้นะครับโอ้ แต้มตอนนี้ตามค่อนข้างห่างนะฮะ4-10ครับ เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม สวัสดีจ่าเอสแล้วก็ น้องโทน น้องเบนซ์สวัสดีครับ แต้มตอนนี้ ทัพภาค4ยังตามอยู่แล้วค่อนข้างห่างเลยนะครับ5-13แล้วลูกนี้เจ้ากล้องเปิดชงให้โอ้เรียบร้อยครับ เตะช็อตๆล็อกแต้มให้ทัพภาค2ขึ้นแท่นแมตช์พอยต์ในเซตแรกแล้วฮะ14-5ตัวนี้เป็นณัชพงศ์ นี่แหละครับโอ้เจ้ากล้อง เสิร์ฟเอสหาย ระหว่างกองทัพภาคที่4ในชุดสีฟ้าฝั่งพรมยาตอนนี้นะฮะ กับกองทัพภาคที่2ครับเซตแรกนั้นเป็นของกองทัพภาค2ครับ โอ้ลูกนี้เจ้ากล้องพยายามจะตัดหยอดแต่ว่าไม่ข้าม แต้ม1-0ตีไปที่ช่องขวาเอาละครับ ลูกเสิร์ฟก็มาเหมือนกันฮะกองทัพที่4ครับตำแหน่งแบ็คดูเลยครับสูงยาวเข่าดีฮะ เจ้ากองเสิร์ฟมาที่ช่องขวาได้หรือไม่อย่างไรฮะ เอาละครับลูกนี้เตะล็อกแต้มไม่ได้ครับเป็นแต้มของกองทัพภาคที่2แต้มตอนนี้อยู่ที่2-1เอาละครับนี่แหละอย่างที่ผมบอกว่าเวลาเสิร์ฟเคาะเบาๆมักจะเป็นแต้มครับแล้วก็เป็นแต้มจริงๆฮะทัดเน็ตหน่อยๆ ขึ้นเซต2มาตอนนี้ทัพภาค4ขึ้นนำนะครับทัพภาค2ตามอยู่1-3เอาเคาะหยอดเบาคืนเหมือนกันครับเจ้ากล้อง เอาหยอดมาหยอดกลับไม่โกงกันแล้วครับ สังเกตดูลูกตัดหยอดนี่มักจะได้แต้มนะฮะ แต้มตอนนี้อยู่ที่3-2ตัดหยอดหน้าซ้ายเอาละครับจะฟอร์มไล่เปิดแล้วชงลูกนี้ เน่งๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับดูฮะ โอ้โหบล็อกยังไงก็เอาไม่อยู่แล้วครับ เตะหนักเตะแน่นจริงๆนะครับตำแหน่งหน้าขวาทำของกองทัพภาค2เอาละครับเมื่อสักครู่ ถามน้องหลงนะครับน้องหลง ทบพอดีอยู่ใกล้ๆ หน้าขวาทำของกองทัพภาคที่2นะครับหมายเลข7นะฮะเจ้าโอ๊ะ ทบนะครับโอ้เตะดีจริงๆครับ เคาะเบาๆจะฟอร์มงัดขึ้นมาแล้ว ดูครับเจ้าโอ โอ้เตะเต็มข้อเลยนะฮะเสียงดังฟังชัดครับ แต้มตัวนี้ขยับมาที่4เท่าเจ้ากล้องโอ้เสิร์ฟมาที่ช่องขวายังได้อยู่ครับทัพภาค4แล้วสวมหัวแบบนี้เตะตัดบล็อกออกไปฮะ โอ้ไวจริงๆนะครับ ลูกเมื่อสักครู่เนี่ยชงค่อนข้างที่จะเขาเรียกลึกนะฮะโอ้แต่ว่ายังเอี้ยวตัวใส่เกลียวบิดทันนะครับ ตำแหน่งหน้าขวาทำของกองทัพภาคที่4หมายเลข2นี่นะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่5-4เหมือนจะหนีไม่ออกเหมือนกันครับทัพภาค2ไปที่หน้าขวาเจ้าโอะเปิดแล้วเจ้ากองชงตามสเต็ปก็เต็มข้ออีกแล้วครับ
เสือเด้อเสือเด้อเสือ เอาว่าเจ้ามีหลายตัวเจ้ามีหลายตัว ยินแล้วไปใจไฟ
ครับครับครับ
นี่มานั่งที่
ลงป่ะวันนี้ สำรองเหรอ อ๋อ เมื่อวานพี่ก็คุ้นๆหน้าเอ๊ะ พอมีใครไม่รู้คำอ๋อท่านรองศักดิ์คอมเมนต์มาเจ้ากรก็ว่าอยู่พี่เคยไปถ่ายเชียงใหม่เจ้ากรตัวเตะไงเอ๊ะทำไมคุ้นๆหน้าเจ้ากรกับเจ้านี้นี่ เอ้ามันสังกัด ไม่ใช่สังกัดทัพภาค3เหรอ
สามที่ฐานพานลงได้ทีมละคนครับ ทุกทีมมี
ไม่ก่อนสังกัดที่ไหน
ตอนอยู่ทัพภาคสาม
ไม่ ฐานพรานอยู่เชียงใหม่เหรอ
พี่กรณ์เป็น กองพันสุนัขอะไรนะแก
อส ได้เนี่ยวิธีเดียวกัน
เป็นพลทหารอยู่ค่ายนเรศวร
เอ้าไอ้นี่มันอยู่นี่เหรอ
เพิ่งมาเป็นเนี่ยครับ
อ๋อ สวัสดีจ้ากายสวัสดีครับ อ่ะ ชมเกมกันต่อแต้มตอนนี้อยู่ที่6 เท่าแล้วครับทัพภาค4เตะลูกนี้ทัดบล็อกออกไป เตะดีเต็มข้อเลย แต้มตัวนี้ทัพภาค4ขึ้นนำอยู่นะฮะ7-6ทัพภาค2ต้องล็อกไว้ก่อนครับอย่าให้หนีห่างมากกว่านี้ครับเจ้ากล้องเปิดสบายๆเจ้าฟอร์มชงให้เจ้าโอ๊ะ ทบ ทัดบล็อกโอ้ตามไม่ทันนะครับ ต้องยอมรับเลยนะฮะเจ้าโอ๊ะ ทบตำแหน่งหน้าขวาทำของทัพภาค2หมายเลข7นั่นแหละครับ วันนี้เตะดีจริงๆนะฮะ เจ้ากล้องมาที่ช่องขวา ชงจากท้ายคอร์ด แตะหยอดยังเกี่ยวได้โอกาสหรือไม่เรียบร้อยครับ นี่แหละฮะโอ้ เตะล็อกตั้มได้ดีครับหมายเลข7ของทัพภาค2เจ้าโอ๊ะ ทบนั่นแหละครับ ยังไม่พลาดเลยนะฮะ ชงตรงไหนก็เตะได้ครับ เปลี่ยนมาทางทัพภาค4ครับ พยายามจะตัดหยอดหน้าซ้ายแต่ว่าลูกมันออกข้างเป็นแต้มของทัพภาค2ครับ สวัสดี มนทา เข็มทอง <laughs> ตอนนี้ทัพภาค2มีการเปลี่ยนตัวเจ้าโอ๊ะ ทบออกนะครับอ้าวแล้วเอาใครลงมาผมก็ไม่ทราบนะขออภัยครับหมายเลข17หมายเลข7ออกหมายเลข17ลงมาแทนน้องพี่สวัสดีครับ น่าจะใช่เจ้าแคนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เอ็มที่เปลี่ยนลงมาใช่แคนปะ แล้วเราชื่ออะไร แล้วครับผมก็ว่าแล้วครับผมเอะใจว่าใช่เจ้าแคนไม่ใช่นะครับเจ้าแคน ทบนะครับเปลี่ยนลงมาแทนเจ้าโอ๊ะ ทบครับ แต้มตัวนี้ทัพภาค2ขึ้นนำที่10-8ก้อง ทบมาที่หน้าซ้ายอ้าวเปิดล้นเจ้าฟอร์มจับชงนิ่งๆ แตะหยอดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทัพภาค4ตามอยู่นะครับ8-11ช่องขวาเจ้ากองเปิดขวาไล่ชงมาจากท้ายสนามแล้วยังไงครับโอ้เจ้าแคน ทบ เตะล็อกแต้มไม่ให้เสียของ ดูฮะความพยายามของทัพภาค2แต้มตอนนี้ทัพภาค2ขึ้นนำอยู่ที่12-8ก้อง ทบ โอ้ลูกนี้ ไม่ผ่านเน็ตมาราธอนนะครับ อ้าว สวัสดีน้องหนุ่มพ่อน้องบอลด้วยนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่9-12ช่องซ้ายลูกนี้ออกหลังไปครับ เอาละฮะเซต2ทัพภาค2ขึ้นแท่นอีก หนึ่งครั้ง อีกรอบแล้วครับ ขึ้นแท่นรอแล้วฮะ13อ้าวยังไม่ขึ้นนะครับ13-9โอ้เจ้าแคน ลูกนี้ตีหัวจังหวะเดียวนะครับไม่รอเปิดรอชงแล้วฮะ เอาละครับปิดได้หรือไม่อย่างไรช่องขวาเจ้ากล้องเปิดแล้วลูกนี้เอ้าล้นมาดูเขาโอ้โหไวมากครับ เตะคืนแบบไม่ต้องชงไม่ต้องเปิดอะไรกันแล้วฮะ หมายเลข2ของทัพภาค4ครับ โอ้โหไวจริงๆครับ เริ่มอยู่ที่ 14-10 แล้วเจ้ากองเล่นช่องซ้ายเรียบร้อยครับ ผลการแข่งขันเป็นทัพภาค2นะฮะ ในทีมชุด B ก็เอาชนะทีม ทัพภาค4ไปด้วยสกอร์ 2-0 เซต